อาชีพรับราชการทหาร อนุมัติภายใน 2 ชั่วโมง ออกรถกับโฟกัสง่ายนิดเดียว
ช่วงรีวิว ปล่อยของ
งานไปตอนไหนคะพี่นัท
ช่วงบ่ายบ่ายประมาณบ่ายสองใช่ครับ
ช่วงบ่าย ใช่ไหมคะแล้วก็วันนี้ก็มาล็อกรถเลย
ใช่ครับ
ว่าจากของพี่ก้องก็2 ชั่วโมงอนุมัติ
2 ชั่วโมง ใน4 ถึง 5 นาทีจะอนุมัติเลย
อืม
ครับ
แล้วของพี่ชีพได้โปรโมชั่นอะไรบ้างอะคะ
อ่าโอ้โปรโมชั่นพิเศษมากเลยครับวันนี้
พิเศษขนาดนั้นเลย
พิเศษสุดเลยครับผม <laughs> สำหรับลูกค้าพิเศษของเราครับผม
ดีใจไหมคะพี่ชีพ
ดีใจครับผม
วันนี้จะขับรถกลับปัตตานีไหมคะ
<laughs> กลับไป เอาไปพักที่บ้านก่อน
เอาไปพักที่บ้านก่อนนะคะ
อยู่บ้านสักคืนก่อน
ครับเพื่อนๆ พบกับพี่นัทจัดให้แล้วนะครับ ที่นี่รถโฟกัสตรงข้ามโลตัสลพบุรีนะครับผมพี่นัทมีส่งมอบรถ 2 คันครับ วันนี้อนุมัติรวดเร็วทันใจครับ ต้องที่รถโฟกัสนะครับ ออกรถกับโฟกัสง่ายนิดเดียวครับ
ออกรถกับโฟกัส ง่าย นิดเดียว
เอกสารไม่ยุ่งยากซื้อคนเดียวไม่ใช่คนค้ำอนุมัติไวภายใน2 ชั่วโมง Delivery ส่งฟรีถึงบ้าน เงื่อนไขเป็นไปตามข้อตกลงของบริษัทและธนาคารกำหนด